Vizmato Editor หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนเครื่องมือสไลด์โชว์บน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิโนวาไอที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้เมนูสไลด์โชว์บนโปรแกรม Vizmato นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนคลิปนี้นะ จะมี playlist สอนวิดีโอมากมายหลายซีรีส์นะครับ ห้าร้อย ตอนบวกๆนะครับ จุใจเลยนะจ๊ะนะครับ ก็มีคนดูก็ประมาณนะครับ โอ้ย แสนกว่าครั้งแล้วนะจ๊ะ โอเคนะครับ มาก็กดหน้าแรกนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเข้าสู่โปรแกรมได้เลยนะ ซึ่งตอนแรกผมได้สอนวิธีการใช้งานเครื่องมือตัดต่อวิดีโอแล้วนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะจ๊ะ มา กดปุ่มคำว่าสไลด์โชว์ปุ่มสีเหลืองได้เลยนะจ๊ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ เราสามารถกดนะครับเลือกแกลเลอรี่ก็ได้นะครับ หรืออัลบั้มก็ได้นะจ๊ะ ขอเลือกอัลบั้มนะครับ กดนะเลือกกี่รูปดี มอแล้วกันนะ โอ้แยกเป็นเดือน แยกเป็นเดือนนะครับ นะเนี่ยเลือกป้ายนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าบางทีเวลาเซฟเข้ามานะครับ จะทำให้เสียเวลา <laughs> เพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันดูนะ เวลาเราเลือกนะครับ ด้านซ้ายบนนะครับ จะโชว์ว่าเราเลือกกี่ภาพ ตอนนี้เลือกไปสี่แล้วนะ อ่ะ สักห้าภาพนะครับ จากนั้นกดที่ขวามือด้านบนสุดเลย continue นะ โอ้โห นะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ ก็จะมีให้เราเลือก เทมเพลตนั่นเองนะ มี Happy Basic นะครับ Romantic นะครับ เอาแบบไหนดี ขอเลือกเป็น Holiday นะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านล่างสุดแล้วกัน กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีให้เราเลือกเพลงด้วยนะ โอ้โห แบบนะ เราสามารถเลือกเพลงในมีในเครื่องเรานะครับนะ หรือเทมเพลตก็ได้นะฮะเนี่ย ประมาณนี้นะจ๊ะ ไม่มีเพลงก็ใส่ได้นะครับ ผมขอเลือกไม่มีเพลงแล้วกันนะ เพราะว่าจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> เพื่อนๆก็ไปเลือกดูเอานะ อ่ะ no music นะ มานะครับ ระบบจะทำการประมวลผลแบบอัตโนมัตินะจ๊ะ เนี่ยครับเราสามารถใส่ title ได้นะครับ ขอใส่คำว่า test นะจ๊ะ เนี่ย test นะครับ กดถูกต้องไปนะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ เราเลือกไป ห้า ภาพนะครับ วิดีโอนะครับ สามต่อสี่นะ เราสามารถเลือก สี่ต่อสาม ก็ได้นะจ๊ะ ระบบก็จะทำการปรับนะครับ อัตโนมัติเช่นกันนะ นะครับ สามารถลดเวลาได้นะฮะ ได้ไหม ได้ไหมอึชนะได้สูงสุดต่ำสุดก็ประมาณนี้นะครับ ต่ำสุด ยี่สิบห้า วิ สูงสุดก็ ห้าสิบ วินะฮะ เอาต่ำๆแล้วกันนะฮะ มา เทมเพลตเราสามารถแก้ไขได้ กลับไปแก้ไขได้นะ เลือกเพลง อ่ะ no รันใหม่อีกแล้วนะครับ เวลาเราเลือกนะครับ มันมันก็จะประมวลผลใหม่นั่นเองนะจ๊ะ Soundtrack ไม่มี มา เมื่อเราถูกใจแล้ว สังเกตปุ่มสีแดงที่อยู่ด้านล่างจอ Make My Movie กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นระบบก็จะทำการเซฟนะครับ ง่ายๆ สบายๆนะ โอ้โห ทำวิดีโอแบบชิลๆนะ ระบบประมวลผลใส่เพลงเรียบร้อยให้เลยนะครับนะ เหมาะกับสำหรับสายไม่อยากจะนะครับติดแบบว่าอะไรอะแก้ไขเยอะนะเนี่ยอ่ะกดเพลย์ให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เสียงไว้นะเนี่ย Holiday Holiday นะโอ้ดูดีอ่ะ ดูดีอ่ะโอ้กดหยุดนะครับ ตรงกลางจอ แล้วก็กดปิดที่ทางด้านซ้ายมือได้เลยนะจ๊ะ จากนั้นจะเซฟนะครับ จะเซฟ กดปุ่มคำว่าเซฟที่อยู่ทางด้านซ้ายเลย กดเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลองดูซิว่าเซฟยัง โอเคนะครับ เข้าสู่ในมือถือเราแล้วนะจ๊ะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ